สวัสดีครับเพื่อนชาว biker ท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผม NIK Rider นะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตนะครับของแต่งคันนี้นะครับ คือแล้วผมก็จะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ feeling นะครับ ของรถ โค้ด A นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ที่ วันนี้ที่ผมได้ไปทดสอบมานะเพื่อนๆก็จะเป็นนี่ เพื่อนๆเห็นไหม นี่นะครับ แฮนด์หมอบแฮนด์หมอบ นะครับ ว่ามันรู้สึกยังไงนะครับ แล้วก็ จากที่ผมไปขับขี่มานะครับ ค่อนข้างที่จะสปอร์ตจ๋าเลยนะ feeling คล้ายๆนะครับ <coughs> บอกว่าจะเป็น คล้ายๆกับของR1 นะครับ ผมว่ามันหมอบสะใจดีนะแฮนด์ตัวนี้นะครับ เป็นแฮนด์ของคาโมอินะครับ ขนาด 40 48 มิลนะครับ นะครับ ค่อนข้างที่จะหมอบมากๆนะครับ แล้วก็จะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง feel ของตัว พักเท้านะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์โยงนะครับ ซึ่งสามารถปรับได้ 3 ระดับนะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนสาย track นะ แนะนำเลยตัวนี้ ขับมันมากเพื่อนๆ ให้อารมณ์แบบว่าท่านั่งจัดทรงท่านั่งสปอร์ตนะครับแล้วที่ขาดไม่ได้คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นี่ไม่ใช่สติกเกอร์ติดแบบธรรมดานะ มันเป็นตัวเขาเรียกว่ากันลื่น เวลาเราขับรถเวลาโหนโค้งนะครับเพื่อนๆตัวนี้จะช่วยได้เยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าโค้ง เวลาการโหนโค้งนะขาของเราจะติดกับตรงนี้นะครับ แล้วจะทำให้ไม่ลื่นนะครับ ส่วนตัวนะ ปกติมันจะลื่นนะครับเพื่อนๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อัปเดตมานะครับ ก็คือตัว หางโหนกนะครับ เป็นคาร์บอนด้านนะ งานคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ เป็นงานคาร์บอนด้าน มันจะโหนกออกมาเพื่อจะรับกับขาของ ผู้ขับขี่นะครับเพื่อนๆนะนี่นะ นี่ผมก็มาอัปเดตแค่นี้นะครับ ถามว่าข้อดีนะครับอ่ะพูดถึงข้อดีข้อเสียก่อนแล้วกัน เรามาที่แฮนด์กันก่อนนะ ข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีคือ ท่านั่งโคตรสปอร์ตนะครับ แบบว่าการ เขาเรียกว่าท่านั่งท่าอะไรนี่ ให้ feel เหมือนกับขับรถแข่งเลยรถพวกคลาสพันเลยนะ นี่นะครับ อันนี้คือที่เหลือไว้คือ ไม่ได้ตั้งทำไว้อย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นกันสะบัดของคามุอิที่มันอยู่ด้านบนนะเพื่อนๆมันจะติดนะครับ นะครับ แล้วก็ ข้อเสียบอกตรงๆเลยข้อเสียเมื่อยมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่จะเดินทางไกลนะ ผมไม่แนะนำให้ใส่แฮนด์หมอบขนาดนี้นะครับ คือคันนี้ ที่ไปทดสอบมาล่าสุดนะครับโค้ชเอแกได้ขี่ไปที่น่านไปเที่ยวน่านมาด้วยแฮนด์ชุดนี้เลยนะแฮนด์กับเกียร์โยงชุดนี้นะครับ แกบอกว่าสำหรับแกนะแกฟิตปัง 100%นะครับโค้ชเอแกไม่เมื่อยนะครับ แต่ส่วนตัวผมนะครับท่านั่งที่มันเป็นสปอร์ตจ๋านะครับ แล้วก็เป็นทรงท่านั่งแบบสนามนะครับ ผมว่ามันน่าจะเมื่อยมากๆนะครับ เมื่อยมากๆนั่นแหละที่ผมไปขับทดสอบมานะครับแต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจหรือว่า อยากลองติดตั้งลองคร่อมดูก็มาลองทดสอบคร่อมดูได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆคนที่สนใจนะครับ สามารถสั่งได้ที่เพจของเราได้นะทั้งไม่ว่าจะเป็นแฮนด์ชุดเกียร์โยงนะครับ เอาพูดตรงๆเลยของแต่งรอบคันนะครับ สามารถจบได้ที่ร้านเราเลยนะครับ เนี่ย นะครับ ร้าน MT Speed Shop นะครับ อันนี้ก็รายละเอียดของแต่งก็เหมือนเดิมนะครับเครื่องเติมคือชุดเกียร์โยง แล้วก็แฮนด์หมอบนะครับเนี่ย ซึ่งผ่านการเคลมมาแล้วนะว่าคันนี้วิ่ง น่านนะครับ มา แล้วนะครับ ก็ถือว่า ขับมันนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปการบอก feel การขับขี่ของแฮนด์หมอบแล้วกันนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้ผมนิกไรเดอร์นะครับขอจบคลิปเพียงนี้สวัสดีครับ